คาถาบูชา ตัวเลข อัญมณีและสถานที่สำหรับคนเกิดวันพุธ คาถาบูชาพระประจำวันพุธ สำหรับคนเกิดวันพุธพระประจำวันคือพระพุทธรูปปางอุ้มบาทคาถาที่นิยมสวดบูชาคือ สัพพาสีวิสชาตีนังทิพมันตาคะทังวิยยันนาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิปริสยังอาณเขตัมหิสัพพทาสัพพทาสัพพปานินางสัพพโสปินิวาเรติปริตันตัมพนามาเห สวดวันละสิบเจ็ดจบ คาถานี้มีความหมายเกี่ยวกับการป้องกันภัยอันตรายและเสริมสร้างความมั่นคงในชีวิต ตัวเลขมงคลสำหรับคนเกิดวันพุธ เลขสามและแปดเป็นเลขที่ตรงกับวันพุธโดยตรง จึงถือว่าเป็นเลขมงคลที่สุด เลขหนึ่งและหกเลขเหล่านี้มีความสัมพันธ์กับดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำวันพุธ จึงถือว่าเป็นเลขที่ส่งเสริมดวงชะตา อัญมณีประจำวันพุธ ไพลิน เชื่อว่าช่วยเสริมสร้างสติปัญญา การสื่อสารและความคิดสร้างสรรค์ ทับทิม เชื่อว่าช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ ความรักและความสุข มรกต เชื่อว่าช่วยเสริมสร้างความสงบ ความอ่อนโยนและความเมตตา สถานที่ที่เหมาะสำหรับคนเกิดวันพุธ วัดที่มีพระพุทธรูปปางอุ้มบาท การไปสักการะจะช่วยเสริมสิริมงคล สถานที่ที่มีธรรมชาติ เช่นสวนสาธารณะป่าเขาช่วยให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ เช่นห้องสมุดพิพิธภัณฑ์ช่วยส่งเสริมความรู้และสติปัญญา สิ่งที่ควรระลึก ความเชื่อเรื่องตัวเลขอัญมณีและสถานที่มงคลเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ได้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยัน สิ่งสำคัญที่สุดคือการทำความดีและตั้งใจในการทำงาน การเลือกใช้ควรพิจารณาจากความชอบส่วนตัวและความเหมาะสมกับสถานการณ์ด้วย คำแนะนำเพิ่มเติม หากต้องการข้อมูลที่เจาะจงมากขึ้น เช่นคาถาที่สั้นกว่าหรืออัญมณีที่เหมาะกับบุคลิกเฉพาะ สามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากแหล่งต่างๆ เช่น หนังสือเกี่ยวกับโหราศาสตร์ เว็บไซต์เกี่ยวกับความเชื่อและศาสนา ผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ ขอให้มีความสุขกับการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เช่น คาถาบูชาพระประจำวันพุธในภาษาบาลี วิธีการสวดมนต์บูชาพระประจำวันเกิด สีมงคลที่เหมาะกับคนเกิดวันพุธ ยินดีให้บริการค่ะ